ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้ ตอนที่ 1366 กิจวัตรประจำวันของนายท่านรองจ๋าย 4 หลังจากที่หลงเย่วเทียนกลับบ้านแล้วเธอก็ตรงเข้าไปในห้องนอนแล้วกระโจนลงบนเตียงทันที เธอพยายามที่จะฟื้นสมองของตัวเองโดยการนอนหลับ แต่เธอนอนไม่หลับเลย ในสมองของเธอตอนนี้เต็มไปด้วยภาพของนายท่านรองจ๋าย และสิ่งที่เขาพูดกับเธอในร้านอาหารสกายการ์เด้นเมื่อครู่นี้ ให้ตายสิเธอรู้สึกเหมือนตัวเองกำลังจะเป็นบ้า และถ้าเธอเห็นด้วยหลงเย่วเทียนจะไม่สามารถลบข้อกังขาในใจของตัวเองไปได้ แต่เธอก็ไม่ต้องการที่จะปฏิเสธข้อเสนอนั้น อารมณ์ที่แปลกประหลาดและซับซ้อนนี้ทำให้หลงเย่วเทียนรู้สึกรำคาญเป็นอย่างมาก หลงเย่วเทียนด่าตัวเองอย่างหดหู่ หลงเย่วเทียนทำไมแกถึงไม่ปฏิเสธไปตรงมัวลังเลอะไรอยู่กันแน่แกมันคนต่ำต้อยไม่เหมาะกับเขาเลยสักนิด แกมันโลภมากคิดที่จะครอบครองนายท่านรองจ๋าย แต่หลังจากด่าตัวเองแล้วก็น้ำเชื่อมในหัวก็ยังเทออกไม่ได้ ดังนั้นหลงเย่วเทียนทำได้เพียงขอความช่วยเหลือจากเจียนอีหลิงเท่านั้น เธอจึงส่งข้อความถึงเจียนอีหลิงทันที หลงเย่วเทียนที่รักมีคนเสนอให้ฉันแต่งงานฉันควรจะทำยังไงดี เจียนอีหลิงขอแต่งงาน หลงเย่วเทียนใช่ขอแต่งงาน เจียนอีหลิงตกหลุมรักตั้งแต่เมื่อไหร่ หลงเย่วเทียนไม่ฉันยังไม่ได้เริ่มตกหลุมรักเลย เจียนอีหลิง หลงเย่วเทียนพอดีมีคนเจรจาข้อตกลงกับฉันซึ่งจากการวิเคราะห์ผลประโยชน์จากการแต่งงานฉันคิดว่ามันค่อนข้างสมเหตุผล เจียนอีหลิงการแต่งงานไม่ใช่ข้อตกลง หลงเย่วเทียนฉันรู้แต่ฉันคิดว่าคนคนนั้นค่อนข้างดีถึงแม้ว่าฉันจะไม่รู้จักเขามากพอ เจียนอีหลิงการแต่งงานต้องตกหลุมรักก่อนแล้วค่อยแต่งงานไปทีละขั้นตอนแต่การทำธุรกิจเธอต้องวางเงินมัดจำหลังจากนั้นก็ทำการตรวจสอบภูมิหลังและลงมือทำงานจริง หลงเย่วเทียนเหมือนตื่นขึ้นมาจากฝันใช่ในเมื่อเขาสามารถเสนอที่จะแต่งงานกับฉันได้แล้วทำไมฉันจะลองคบกับเขาก่อนไม่ได้ละมันต้องมีช่วงทดลองซึ่งการทำธุรกิจขึ้นอยู่กับตัวอย่าง ส่วนการแต่งงานก็ต้องมีกระบวนการสำหรับการแต่งงานเช่นกัน หลงเย่วเทียนลุกขึ้นจากเตียง หลังจากพิจารณาอย่างรอบคอบแล้วเธอก็แก้ไขข้อความและส่งไปยังนายท่านรองจ่ายทันที เธอเพิ่งเพิ่มข้อมูลการติดต่อของนายท่านรองจ่าย ยังไม่มีการส่งข้อความระหว่างคนทั้งสองจึงทำให้ประวัติการแชทว่างเปล่า นายท่านรองจ่ายฉันได้คิดในสิ่งที่คุณเสนอมาแล้วฉันรู้สึกว่าเราควรลองคบกันก่อนถึงแม้ว่าจะเป็นความสัมพันธ์แบบร่วมมือกันก็ตามแต่ก็ต้องมีความเข้าใจซึ่งกันและกัน หากช่องว่างระหว่างความสัมพันธ์กว้างเกินไปความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นก็จะสูงมาก ซึ่งมันจำเป็นสำหรับเราที่จะต้องลองคบหากันก่อนแล้วค่อยพิจารณากันอีกครั้ง หลังจากส่งข้อความไปแล้วหลงเย่วเทียนก็จ้องโทรศัพท์ด้วยความกังวล เธอตั้งตารอคำตอบจากเขาและกลัวที่จะเห็นคำตอบของอีกฝ่าย หลังจากนั้นไม่นานโทรศัพท์ของเธอก็สั่นและหลงเย่วเทียนก็หลีตาลงเพื่ออ่านข้อความ เธอเห็นเพียงคำเดียวในการตอบกลับจึงทำให้เธออ่านได้อย่างรวดเร็ว ดี เรียบง่ายและตรงไปตรงมา มันเป็นสไตล์ปกติของเขาจริงๆหลงเย่วเทียนสามารถจินตนาการถึงใบหน้าที่ไร้อารมณ์ของนายท่านรองจ่ายได้เมื่อเขาตอบข้อความนี้ เมื่อมองไปที่หน้าจอของโทรศัพท์หลงเย่วเทียนก็อึ้งไปสักพัก หลังจากสงบสติอารมณ์ลงแล้วหลงเย่วเทียนก็สับสนอีกครั้ง แล้วตอนนี้เธอกับนายท่านรองจ่ายยอเป็นอะไรกัน เขาตอบกลับมาว่าได้นั่นหมายความว่าตอนนี้พวกเขากำลังลองคบกันอยู่ใช่ไหม แล้วพวกเขาจะต้องทำอย่างไรกันต่อไป พวกเขาจะเข้ากันได้ยังไง จะต้องไปออกเดทไหม ต้องไปกินข้าวดูหนังกันหรือเปล่า หรือต้องไปช้อปปิ้งและดื่มชายามบ่ายด้วยกันเหรอ หลงเย่วเทียนล้มตัวลงบนเตียงอีกครั้ง หลงเย่วเทียนหลงเย่วเทียนถ้าเธอยอมเป็นราชินีที่มีผู้ชายหล่อเหลาในฮาเร็มสัก 3,000 คนนั่นก็จะดีไม่น้อย ตอนนี้เธอรู้สึกอายจริงๆ ตอนที่ 1367 ศัตรูความรักของนายท่านรองจ่าย 1. หลงเย่วเทียนได้รับเชิญจากเจียนอีหลิงให้ไปทานอาหารเย็นที่บ้านตระกูลจ่าย ช่วงนี้เจียนอีหลิงไม่ต้องไปทำงานเธอจึงพัฒนาอาหารใหม่ๆอยู่ที่บ้านตลอดทั้งวัน ทุกสิ่งที่เธอทำจะสูญเปล่าไม่ได้ดังนั้นเมื่อทำเสร็จแล้วก็ชวนเพื่อนมาทานข้าวที่บ้าน เดิมที่หลงเย่วเทียนมีความสุขมากที่จะไปแต่เพราะมีข้อตกลงกับนายท่านรองจ่าย เธอจึงมีความผิดอย่างอธิบายไม่ถูกและกลัวที่จะไปที่บ้านตระกูลจ่าย หลงเย่วเทียนไม่อยากยอมรับดังนั้นเธอจะยอมกัดกระสุนแล้วไปตามคำเชิญของเจียนอีหลิง กัดกระสุนหมายถึงการทำสิ่งยากๆอย่างไม่เต็มใจเมื่อมาถึงตระกูลจ่ายหลงเย่วเทียนก็ไม่เห็นนายท่านรองจ่าย ก็ไม่รู้ว่าทำไมแต่เมื่อไม่เห็นผู้ชายคนนั้นอยู่บ้านเธอมีความรู้สึกเสียใจเล็กน้อย หลงเย่วเทียนอดไม่ได้ที่จะถามเจียนอีหลิงว่านายท่านรองจ่ายยอไปไหน นายท่านรองจ่ายยุ่งมากซึ่งเป็นเรื่องปกติที่จะไม่อยู่บ้านในระหว่างวัน นอกจากหลงเย่ว์เทียนแล้ววันนี้เจียนอีหลิงยังเชิญเฉิงอี้ที่เดินทางมาทำธุรกิจในเป่ยจิงมาด้วย เจียนอีหลิงและเฉิงอี้ไม่ได้เจอกันนานมาก ในช่วง3 ปีที่ผ่านมาเฉิงอี้ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักเขายังคงบริสุทธิ์และอ่อนโยน สวมใส่แว่นตากรอบทองดูเหมือนนักวิชาการที่มีความรู้และมีความสามารถ วินาทีที่เขาเห็นหลงเย่ว์เทียนดวงตาของเฉิงอี้ก็เป็นประกาย เขามองดูเธออยู่สักพักหนึ่ง เมื่อพบว่าตัวเองถูกจ้องมองหลงเย่ว์เทียนก็รู้สึกไม่พอใจเล็กน้อย แต่เมื่อคิดว่าผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนของเจียนอีหลิงเธอก็ไม่ได้พูดอะไรออกมา ทุกคนในสถาบันวิจัยทางการแพทย์หุยหลิงรู้ดีว่าเฉิงอี้ชอบพี่สาวที่มีผิวขาวสวยและขายาว ซึ่งบนโต๊ะทำงานของเขามีหุ่นสลักรูปร่างที่สง่างามของหญิงสาวตั้งอยู่ซึ่งสิ่งนี้เจียนอีหลิงเป็นคนทำให้เขากับมือ และหลงเย่ว์เทียนก็มีลักษณะเหมือนกับหุ่นสลักตัวนั้นมาก มันคือทั้งหมดที่เกี่ยวกับความสนใจของเขา เฉิงอี้เป็นคนช่างพูดอยู่เสมอแต่ก็ชะงักเมื่อเขาได้พบกับเทพธิดาอันเป็นที่รัก เขาไม่ได้ริเริ่มที่จะถามหลงเย่ว์เทียนแต่หันหน้ากลับไปที่ห้องครัวเพื่อหาเจียนอีหลิงแทน เจียนอีหลิงกำลังอยู่ในห้องครัวและพี่เลี้ยงจะเป็นคนทำทุกอย่างที่สัมผัสกับควันและน้ำมัน ส่วนเธอกำลังแกะสลักและจัดจาน เฉิงอี้ถามเจียนอีหลิงด้วยความตื่นเต้น อีหลิงผู้หญิงที่นั่งอยู่ในห้องนั่งเล่นคือใคร บอสสาวสวย เจียนอีหลิงตอบ เธอคือคนที่ถูกระบุว่าเป็นบอสสาวสวยในรายชื่อเพื่อนของเธอเหรอ อือ แล้วเธอแต่งงานหรือยัง ยัง มีแฟนไหม ยังไม่มี แล้วเธอชอบผู้ชายแบบไหน ไม่รู้สิ เฉิงอี้คิดอย่างรอบคอบและดึงแขนของเจียนอีหลิงด้วยมือทั้งสองข้างสายตาของเขาดูจริงใจมาก อีหลิงช่วยฉันค้นหาทีว่าเธอชอบผู้ชายแบบไหน แต่ก่อนที่เจียนอีหลิงจะพูดหลัวซิ่วเอินที่กำลังเดินเข้ามาในห้องครัวก็เทน้ำเย็นใส่เฉิงอี้ทันทีนายแน่ใจหรือว่าอีหลิงรู้วิธีพูดเพื่อให้ได้คำตอบที่นายต้องการ ดูเหมือนจะยากหน่อย เฉิงอี้หันไปทางหลัวซิ่วเอินอีกครั้งพี่สาวเอินทำไมพี่ถึงไม่ช่วยผมล่ะพี่ช่วยผมหน่อยได้ไหม ฉันก็อยากจะช่วยนายแต่ปัญหาคือฉันไม่คุ้นเคยกับประธานหลง มันไม่มีทางอื่นแล้ว เฉิงอี้ขมวดคิ้ว เมื่อเห็นเฉิงอี้เป็นแบบนี้หลัวซิ่วเอินจึงตบไหล่ของเขาด้วยมือเอาละละยังไงพวกเราก็เป็นพี่น้องกันมาหลายปีและเห็นว่านายเป็นโสดมา30 ปีแล้ว ซึ่งนี่เป็นครั้งแรกที่นายหวั่นไหวกับผู้หญิงที่มีชีวิตฉะนั้นฉันจะช่วยนายเอง พี่สาวเอินเป็นคนชอบธรรม สมแล้วที่เป็นพี่น้องกันมาหลายปี หลัวซิ่วเอินเดินออกจากห้องครัวไปที่ห้องนั่งเล่น หลงเย่วเทียนกำลังลิ้มรสชาดอกไม้สูตรพิเศษที่เจียนอีหลิงเตรียมไว้สำหรับเธอ ประธานหลง หลัวซิ่วเอินเดินมาที่ด้านข้างของหลงเย่วเทียน คุณนายเจียน ฉันมีเรื่องจะถามคุณ คุณพูดมาได้เลย หลัวซิ่วเอินมีบุคลิกที่กล้าหาญส่วนหลงเย่วเทียนก็เป็นคนตรงไปตรงมาซึ่งทั้งคู่ไม่ชอบที่จะอ้อมค้อม ตอนที่ 1368 ศัตรูความรักของนายท่านรองจ๋าย 2. คุณชอบผู้ชายแบบไหน หลงเย่วเทียนตกตะลึงไปครู่หนึ่งก่อนจะคิดในใจว่าใครเป็นคนให้หลัวซิ่วเอินมาถามคำถามนี้กับเธอ ฉันชอบ จู่ๆใบหน้าของนายท่านรองจ๋ายก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าหลงเย่วเทียนอย่างอธิบายไม่ได้ เย็นชาสง่างามและพิถีพิถัน หลงเย่วเทียนรีบสลัดความคิดที่ฟุ้งซ่านออกอย่างรวดเร็ว ฉันไม่มีแบบที่ชอบเป็นพิเศษแต่ผู้ชายคนนั้นต้องเป็นคนที่จริงจัง แล้วจะเป็นอะไรไหมถ้าเขาอายุน้อยกว่าคุณ ถ้านับจากอายุแล้วเฉิงอี้อายุน้อยกว่าหลงเย่วเทียน2 ปี ไม่เป็นไร ตอนแรกหลงเย่วเทียนจะบอกว่าเธอไม่ต้องการแต่งงานและไม่อยากมีความรักอะไรทั้งนั้น แต่พอนึกถึงเรื่องระหว่างเธอกับนายท่านรองจ๋าย เธอก็รีบกลืนคำพูดนั้นกลับอย่างรวดเร็ว หลัวซิ่วเอินมีความสุขมากดูเหมือนว่าเฉิงอี้ยังพอมีความหวังอยู่ จากนั้นหลัวซิ่วเอินก็ถามหลงเย่วเทียนเกี่ยวกับความชอบบางอย่างในชีวิต ตัวอย่างเช่นเธอชอบกินอาหารรสเผ็ดไหมชอบเล่นกีฬาหรือเปล่าเต้าหู้ชอบกินหวานหรือเค็มและชอบกินเกี๊ยวเนื้อหรือเกี๊ยวหวาน หลัวซิ่วเอินกลับไปที่ห้องครัวอีกครั้งและบอกเฉิงอี้ถึงข่าวดีที่เขาต้องการ เฉิงอี้มีความสุขมากและพร้อมที่จะออกไปพูดคุยกับหลงเย่วเทียน พี่สาวเอินวันนี้ชุดของผมเป็นยังไงบ้าง บ้าเอ้ยเฉิงอี้นายอย่าทำแบบนี้ได้ไหมฉันไม่ชินที่นายทำตัวเหมือนคนแก่ตกลงไหมหลัวซิ่วเอินทำสีหน้ารังเกียจ หลัวซิ่วเอินรู้สึกละอายที่จะพูดกับเฉิงอี้และไม่อยากคิดเกี่ยวกับตัวเองเมื่อต้องเผชิญหน้ากับเจียนอยู่หมินสามีของเธอ เฉิงอี้ไปที่ห้องนั่งเล่นส่วนหลงเย่วเทียนก็ยังคงนั่งอยู่ที่เดิมและมองไปที่โทรศัพท์เป็นครั้งคราว วันนี้เธอรู้สึกกังวลเล็กน้อยเพราะหลังจากตกลงกับนายท่านรองจ่ายเมื่อคืนวันนี้ก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง ซึ่งความรู้สึกนี้ค่อนข้างละเอียดอ่อน เธอยังไม่รู้ว่าตัวเองกำลังคาดหวังอะไรอยู่กันแน่ สวัสดีมิตรหลงผมชื่อเฉิงอี้เป็นอดีตเพื่อนร่วมงานของอีหลิง ฉันรู้จักคุณหลงเย่วเทียนกล่าวขึ้นอีกว่าอีหลิงเคยพูดถึงคุณให้ฉันฟัง เมื่อตอนที่หลงเย่วเทียนรู้จักเจียนอีหลิงเจียนอีหลิงยังคงเป็นสมาชิกของสถาบันวิจัยทางการแพทย์หุยหลิง จริงเหรออีหลิงพูดถึงผมว่ายังไง เฉิงอี้ถามอย่างประหม่า เธอบอกว่าคุณมีความสามารถและอารมณ์ดีหลงเย่วเทียนกล่าว เฉิงอี้แอบชมเจียนอีหลิงในใจ อี้หลิงช่างมีคุณธรรมจริงๆเมื่อถึงเวลาอาหารเย็นนายท่านรองจ่ายก็กลับมา หลงเย่วเทียนเมื่อเห็นนายท่านรองจ่ายเดินเข้าประตูมาเธอก็รู้สึกสับสนเล็กน้อย ที่นี่คือบ้านของนายท่านรองจ่ายเป็นเรื่องปกติที่เขาจะกลับมาทานอาหารเย็นในตอนเย็นหลงเย่วเทียนเธออย่าวิตกกังวลจนเกินไปเพราะถ้าเธอเป็นเช่นนั้น ความมั่นใจของเธอจะต้องพังทลายอย่างแน่นอน หลังจากที่นายท่านรองจ่ายเข้าไปที่ห้องนั่งเล่นแล้วเขาก็นั่งลงฝั่งตรงข้ามกับหลงเย่วเทียน การแสดงออกของเขาไม่มีอะไรผิดปกติเหมือนกับครั้งสุดท้ายที่หลงเย่วเทียนมาที่นี่ ราวกับว่าไม่มีการเอ่ยถึงข้อเสนอของเมื่อวาน หลงเย่วเทียนรู้สึกหงุดหงิดเล็กน้อยเห็นได้ชัดว่าเป็นเรื่องของคนสองคนแต่ในท้ายที่สุดแล้วก็มีเธอที่กังวลอยู่คนเดียวแต่เขาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาเคยทำข้อตกลงกับเธอจริงๆเหรอ แล้วทำไมถึงมีแค่เธอเท่านั้นที่คิดเกี่ยวกับสิ่งต่างๆอยู่คนเดียว เฉิงอี้สังเกตเห็นการปรากฏตัวของนายท่านรองจ่ายซึ่งผู้ชายคนนี้มีบรรยากาศที่แข็งแกร่งมากและเป็นไปไม่ได้เลยที่จะไม่สังเกตเห็นเขา เฉิงอี้รู้จักนายท่านรองจ่ายและเคยได้ยินข่าวลือเกี่ยวกับเขามามากมาย เขารู้ว่าผู้ชายคนนี้เป็นหยาหลัวในนรกผู้กุมอำนาจของกลุ่มเทียนซิงที่ทำให้ผู้คนหวาดกลัว หยาหลัวหมายถึงเทพในศาสนาของจีนและลัทธิเต๋าและเป็นหนึ่งในผู้พิพากษาในนรกเฉิงอี้ไม่ได้คิดอะไรมากและยังคงพูดคุยกับหลงเย่วเทียนต่อไป เฉิงอี้กล่าวถึงโครงการที่เขากำลังทำอยู่เมื่อเร็วๆนี้จึงทำให้หลงเย่วเทียนค่อนข้างสนใจถึงแม้ว่าเฉิงอี้มักจะถูกหลัวซิ่วเอินเรียกว่าเป็นคนขี้โกงแต่ความจริงแล้วเขาเป็นคนที่มีความสามารถและในขณะเดียวกันก็มีอารมณ์ขันเล็กน้อยอีกทั้งยังเป็นคนที่คุยเก่งอีกด้วย ตอนที่ 1369 ศัตรูความรักของนายท่านรองจ๋าย 3. หลงเย่วเทียนยังจงใจให้ความสนใจในการสนทนากับเฉิงอี้เพื่อลดอิทธิพลที่นายท่านรองจ๋ายที่มีต่อตัวเธอและเพิกเฉยต่อการมีอยู่ของนายท่านรองจ๋ายให้มากที่สุด มิตรหลงชอบปีนผาเหมือนกันด้วยเหรอเฉิงอี้มีงานอดิเรกทั่วไปเหมือนกันกับหลงเย่วเทียน ฉันไปเดือนละครั้ง ผมเพิ่งไปเยี่ยมชมฐานปีนผาบนภูเขาฮวาหลงเมื่อเดือนที่แล้ว ฉันเคยไปที่นั่นเหมือนกันความยากค่อนข้างสูง นายปีนขึ้นไปบนสุดแล้วหรือยัง ผมปีนขึ้นไปบนสุดหลายครั้งแล้ว ฉันเพิ่งจะขึ้นไปได้เป็นครั้งที่สองเอง หลงเย่วเทียนและเฉิงอี้พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน เฉิงอี้ชวนหลงเย่วเทียนไปปีนผาในวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ หลงเย่วเทียนตอบตกลง เดิมที่หลงเย่วเทียนก็กำลังจะไปอยู่แล้วไม่ผิดที่จะมีคนที่เธอรู้จักเพิ่มอีกหนึ่งคน เจียนอีหลิงและหลัวซิ่วเอินเมื่อออกมาจากครัวก็ได้เห็นเหตุการณ์ตรงนั้น อารอง เจียนอีหลิงตะโกนเรียกนายท่านรองจ๋าย นายท่านรองจ๋ายตอบกลับ เสียงทุ้มต่ำและหนักแน่นมักจะทำให้คนรู้สึกถึงอำนาจ หลงเย่วเทียนฟังเสียงของเขาความคิดในหัวเริ่มสับสน หลงเย่วเทียนหันกลับมาถามหลัวซิ่วเอินและเจียนอีหลิงวันหยุดสุดสัปดาห์พวกเราจะไปปีนผาด้วยกันพวกเธอไปไหม ถ้าฉันไม่มีเด็กผู้ชายอยู่ในท้องฉันสัญญาว่าจะไปกับเธอแน่นอน แต่ถึงฉันและอีหลิงจะไปด้วยก็คงได้แค่มองเท่านั้น อย่าว่าแต่ท้องใหญ่เลยแม้ว่าท้องจะไม่ใหญ่หลัวซิ่วเอินในเวลานี้คิดว่าคงไม่เหมาะที่จะเข้าไปขัดน้องชายตัวเอง ใช่ฉันลืมไปได้ยังไงหลงเย่วเทียนยิ้ม ใจหวินเชิ่งเมื่อเข้าประตูมาก็ได้ยินหลงเย่วเทียนกับหลัวซิ่วเอินพูดถึงการปีนผา ใจหวินเชิ่งพูดว่าอีหลิงปีนไม่ได้แต่ไปชมวิวข้างทางได้ส่วนอาฉันเขาก็ปีนผาได้ถ้าอย่างนั้นก็ให้เขาไปด้วยกันก็ได้นี้ ไม่ดีๆนายท่านรองเป็นคนงานยุ่งมากไม่มีเวลาไปปีนผากับฉันหรอกหลงเย่วเทียนกล่าว ฉันว่างสุดสัปดาห์นี้นายท่านรองจ่ายกล่าว หลงเย่วเทียนถูกตบหน้าด้วยความรวดเร็ว พอดีเลยอารองว่างงั้นสุดสัปดาห์นี้ฉันไปปีนผาด้วยฉันให้คนกำหนดสถานที่และให้พี่ชายตระกูลเจียนคนอื่นๆไปด้วยจ่ายหวินเชิ่งรู้ว่าถ้าจะพาเจียนอีหลิงออกไป ต้องพาพี่ชายเธออย่างน้อย2 คนไปด้วย ตอนนี้พี่ชายตระกูลเจียนเปิดโหมดกะและเจียนหยุนเฉิงได้จัดเวรให้ทุกคนผลัดกันมาอยู่เป็นเพื่อนเจียนอีหลิงทุกวันมีพี่ชายอย่างน้อย2 คนอยู่ข้างกายเจียนอีหลิงและสะบัดยังไงก็ไม่หลุด ได้สิ เจียนอี้เหิงพี่ชายตระกูลเจียนคนแรกที่เห็นด้วย เขาเก่งเรื่องกีฬา เจียนอยู่หมินก็เห็นด้วยฉันพาภรรยาของฉันไปด้วยภรรยาของฉันจะได้เห็นฉันปีนผาไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ไม่มีปัญหาหลัวซิ่วเอินหันหน้าและเหลือบริษัทมองเฉิงอี้อย่างเห็นใจ น้องชายขอโทษนะพี่สาวคงจะช่วยไม่ได้แล้ว เฉิงอี้ในใจขมขื่นแผนที่ดีถูกใจหวินเชิ่งทำให้ผิดแผนไปหมด คิดให้ดีๆดูเหมือนจะมีโอกาสแม้ว่าคนจะเยอะแต่อย่างน้อยเขาก็มีโอกาสได้อยู่กับมิตรหลง ก่อนทานอาหารหลงเย่วเทียนลุกไปเข้าห้องน้ำ หลังจากออกมาจากห้องน้ำทันใดนั้นร่างสูงใหญ่ก็ปรากฏตัวต่อหน้าเธอและขวางเธอไว้ เธอเงยหน้าขึ้นมองเขาคือนายท่านรองจ๋าย หลงเย่วเทียนถอยหลังไปหนึ่งก้าว นายท่านรองจ๋ายยืนนิ่งมองเธอ นายท่านรองมีธุระอะไรเหรอ หลงเย่วเทียนไม่กล้าสบตากับนายท่านรองจ๋าย ตอนที่ 1370 ศัตรูความรักของนายท่านรองจ๋าย 4ไม่มีอะไร บอกว่าไม่มีอะไรแต่คนยังคงยืนอยู่ที่เดิมไม่ให้หลงเย่วเทียนไปสักที ถ้างั้นคุณ หลงเย่วเทียนไม่รู้ว่าจะพูดยังไงดี ยังไม่ชินเหรอ นายท่านรองจ่ายถาม เสียงของนายท่านรองจ่ายอยู่เหนือหัวเธอ หลงเย่วเทียนหายใจเข้าลึกๆนายท่านรองฉันใช้เวลานิดหน่อยในการทำความเคยชินกับคุณได้โปรดอย่าเข้าใกล้ฉันในตอนนี้ นายท่านรองจ่ายถอยหลังไป2 ก้าว หลงเย่วเทียนรีบเดินอ้อมนายท่านรองจ่ายและกลับไปที่ห้องนั่งเล่นอย่างรวดเร็ว หลงเย่วเทียนที่กินข้าวเสร็จก็คุยกับเจียนอีหลิงหลัวซิ่วเอินอีกสักพักและเล่นเกมสักครู่ เมื่อถึงเวลากลับท่านผู้เฒ่าจ่ายก็ขอให้นายท่านรองจ่ายไปส่งหลงเย่วเทียนกลับ ถึงแม้จะรู้ว่าหลงเย่วเทียนขับรถตัวเองมาก็ตาม ไม่เป็นไรค่ะท่านผู้เฒ่าจ่ายฉันขับรถมาเองหลงเย่วเทียนอธิบายด้วยรอยยิ้ม แต่เธอช็อกโกแลตที่กินก่อนหน้านี้เป็นไวน์ขืนเธอขับรถไปอาจจะถูกตำรวจจราจรจับก็ได้ท่านผู้เฒ่าจ่ายอธิบายด้วยรอยยิ้ม หลงเย่วเทียน เมื่อกี้ท่านผู้เฒ่าจ่ายเอากล่องช็อกโกแลตกล่องใหญ่มาให้ทุกคนได้ลิ้มลองบอกว่ามันทำมาโดยปรมาจารย์ขนมหวาน เพราะท่านผู้เฒ่าจ่ายเอามาเองอร่อยไม่อร่อยเป็นใครๆก็ต้องเหลียวหลัง ดังนั้นหลงเย่วเทียนจึงได้กินไป ผลลัพธ์คือเธอตกหลุมพรางนี้จนได้ ท่านผู้เฒ่าจ่ายเพื่อความราบรื่นของลูกชายเขาทำได้ทุกอย่างเก่งจริงๆท่านผู้เฒ่าจ่ายให้ผมไปส่งมิตรหลงจะดีกว่าเฉิงอี้เป็นฝ่ายริเริ่มลุกขึ้นยืน ท่านผู้เฒ่าจ่ายคิดในใจว่าเจ้าเด็กเหลือขอนี่มาจากไหนกัน ไม่รู้หรือไงว่าเขากำลังสร้างโอกาสให้ลูกชายของตัวเองที่โสดมาหลายปีแล้ว วุ่นวายอะไรอย่างนี้ เจียนอยู่หมินพูดว่าเฉิงอี้ช็อกโกแลตนั้นนายไม่ได้กินเหรอ ผมเฉิงอี้ชะงักครู่หนึ่งเขากินเข้าไปหนึ่งอันจริงๆผมกินไปแค่อันเดียวคงจะไม่เป็นอะไร แอลกอฮอล์นี้ไม่เกินมาตรฐานเมาแล้วขับใช่ไหม ท่านผู้เฒ่าใจรีบพูดมันพูดยากนะแก่นของช็อกโกแลตพวกนั้นคือบรันดีที่มีความบริสุทธิ์สูงปริมาณแอลกอฮอล์ของแต่ละชิ้นนั้นไม่ต่ำเลยไม่ควรขับรถเหตุผลด้านความปลอดภัย ดื่มไม่ขับควรปฏิบัติตามโชคไม่เข้าข้างจริงๆเฉิงอี้ไม่มีทางเลือกอื่น เจียนอยู่หมินถามว่าใครบ้างที่ไม่ได้กินช็อกโกแลตก่อนหน้านี้ยกเว้นหญิงตั้งครรภ์2 คน ฉันไปส่งเธอเองนายท่านรองจ่ายกล่าว นอกจากหญิงตั้งครรภ์2 คนแล้วมีเพียงนายท่านรองจ่ายที่ไม่ได้แต่ช็อกโกแลตไวน์รูปหัวใจเหล่านั้น ท่านผู้เฒ่าจ่ายยิ้มอย่างพอใจงั้นก็ให้จงคุณไปส่ง ทุกคนไม่มีความคิดเห็นใดๆเฉิงอี้ได้แต่แอบหงุดหงิดในใจ เขาไม่ควรกินช็อกโกแลตนั่น หลงเย่วเทียนและนายท่านรองจ่ายขึ้นรถ หลังจากแขกทยอยกันออกไปแล้วจ่ายหวินเชิ่งคำถามท่านผู้เฒ่าจ่าย ปู่คิดรอบคอบจริงๆแถมยังเตรียมกล่องช็อกโกแลตไวน์ไว้ล่วงหน้าเพื่อสร้างโอกาสให้อาอีก ฉันไม่ได้เตรียมกล่องช็อกโกแลตไวน์นี้ไม่ใช่ของแกเหรอ ตอนที่ฉันลงไปข้างล่างคนรับใช้ก็เอาเข้ามาพอดีบอกว่านายเอามาให้ฉันกิน เป็นของหวานที่ปรมาจารย์ทำ ฉันไม่ค่อยชอบช็อกโกแลตเท่าไหร่ส่วนเสี่ยวหลิงกินไม่ได้ฉันเลยเอามาให้แขกกิน ท่านผู้เฒ่าจ่ายสงสัยหลานไม่ได้เตรียมไว้แล้วทำไมคนใช้ถึงบอกว่าหลานชายสั่งให้เอามาให้เขา ปู่ไม่ได้เตรียมไว้งั้นเหรอ ใจหวินเชิ่งหลีตาลงดูเหมือนเขาจะรู้อะไรบางอย่าง มุมปากของเขายกขึ้น สนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป ชื่อของข้าไม่มีใครลืมได้